ณ บ้านของกัลยาณมิตรบิลลี่และกัลยาณมิตรแววมณีอนันตพงศ์ได้จัดปฏิบัติธรรมในโครงการเปิดบ้านกัลยาณมิตรโดยได้เชิญชวนกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญร่วมกันและนิมนต์คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายมินเนโซตามาเป็นเนื้อนาบุญและนำประกอบพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ โดยพระปลัดสิริชัยธานวโรเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมินเนโซตาท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์ประกอบพิธีกรรมโดยเจริญพระพุทธมนต์นะคะก่อนที่ประธานบุญพิธีจะได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีถวายสังฆทานและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะโดยมีกัลยาณมิตรบิลลี่กัลยาณมิตรแววมณีอนันตพงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายต้นผ้าป่า ต้นเงินต้นทองและเครื่องอุปโภคบริโภคแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์สำหรับการจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการสร้างเครือข่ายกัลยาณมิตรเปิดบ้านกัลยาณมิตรบ้านที่จะไม่ว่างเว้นจากเสียงสวดมนต์และการนั่งสมาธิค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ชักชวนคนรอบข้างให้สร้างความดีเพื่อให้ทุกบ้านได้พบกับความสุขค่ะ